พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งรถเกียว อี พี สี่ พี่น้องเบิ่งรถเกียว อี พี สี่ นะครับเด้อ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นรถเกียวของเสนายคันที่สองพี่น้อง ดูรถเกียวด้วยนะครับดูรถเกียว ผมจะจบคลิปก่อนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เกี่ยวนะครับเป็นรถเกี่ยว เรามาเบิ่งมาชม อี พี สอง แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe เพื่อเป็นค่าเปิดค่าการมองเห็นพี่น้อง พี่น้องรีวิวรถครับ รีวิวรถเกี่ยวนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เปิดค่าการมองเห็นพี่น้องเปิดค่าการมองเห็นนำเด้อ ทุกช่องนะครับทุกช่องนะครับ การติดตามครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ มาเบิ่งรีวิวรถพี่น้อง นี่ รีวิวรถครับ ไปก่อนเด้อไปก่อนไปบ่ได้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน เอาหน้าแต่เหนียวมันแล้วเลยพี่น้องรีวิวให้จนแล้วเลยครับ รีวิวรถให้เสร็จเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ เอามาเบิ่งนำกันครับเอามาเบิ่งรถเกี่ยวนำกันพี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยวนำกันครับ เบิ่งรถเกี่ยวนำกันนะครับเด้อเบิ่งรถเกี่ยวนำกัน เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน นะครับผม ดูรถเกี่ยวด้วยกันนะครับดูรถเกี่ยวนำกัน การเกี่ยวเขามันเป็นยังไงพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมรีวิวเกี่ยวจนแล้วล่ะพี่น้องเอาจนแล้วพอแล้วครับ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นค่าการมองเห็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเป็นรถเสียในอีกคันหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เกี่ยวหน้าของพญเวียนพี่น้อง อี พี สี่พี่น้องเป็น อี พี สาม อี พี สี่หมดแล้วครับพี่น้อง โฟกัสมาที่รถเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อโฟกัสมาที่รถเกี่ยวนะครับผม ครับนี่ครับผม มันเกี่ยวข้าวใหญ่เนาะ แม่นแม่นเฮาเกี่ยวข้าวใหญ่บ่ เพราะว่าสิได้ลงในสคริปต์ได้นะ เป็นเกี่ยวข้าวใหญ่เนาะครับเนาะพี่น้องเด้อ มาเกี่ยวซอยสร้างเพิ่นเนี่ย <laughs> เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อมาเกี่ยวซอย อันกลุ่มรถเกี่ยวนำเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มรถเกี่ยวนำเด้อครับเด้อ เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มื้อนี้เป็นเกี่ยวข้าวใหญ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวใหญ่นะครับเกี่ยวข้าวใหญ่ เอาจักสอง อี พี เด้อพี่น้องเนาะเอาจักสองคลิป คลิปนี้จักประมาณแปดนาทีพี่น้องเอาว่าแปดนาทีพี่น้องจักแปดนาทีครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เปิดค่าการมองเห็นพี่น้อง ครับ เสียหน่อยนะครับ รถรุ่นนี้ดีพี่น้องดีครับ ถือว่าดีแล่นเร็วพี่น้องเร็วคักเร็วแน่พี่น้องการเกี่ยวนี่เร็วสุดยอดครับ ผู้ใดอยากได้รถเกี่ยวเสียในก็ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรในใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่องานประสานได้กับผมเด้อผมเด้อครับเด้อหมอลำเทพคำศรีหรือเกียรติศักดิ์คำศรีOFFCiAL ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นงานเป็นงานใหญ่ครับคือเกี่ยวข้าวใหญ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวใหญ่ของบ้านโนนสว่าง โนนสว่างใต้นะครับหรือบ้าน นี่ครับเด้อพี่น้องเด้อ โนนสว่างใต้เฮานี่ล่ะ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ รีวิวการเกี่ยวครับ รีวิวการเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง รีวิวการเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวการเกี่ยวข้าวนะครับ รีวิวการเกี่ยว เกี่ยวคูโบต้าครับรถเกี่ยวคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้าครับพี่น้อง <coughs> การเกี่ยวข้าวใหญ่พี่น้องเอ้ยไงกับไงพี่น้องเอ้ย ไงคักไงแน่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อ พอแล้วเผื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ไงกับไงพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ รถเกี่ยวของเสียในอีกคันหนึ่งพี่น้อง ว้ายนึกว่าไปหอดไซแล้วว่าท่านหอดไซอีกทีเดียว <laughs> ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกรอบนึงเด้อหน้าไอ้ทงไหนอยู่ไกลบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับนี่ครับแปดนาทีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกให้กลุ่มรถเกี่ยวเด้อพี่น้องกลุ่มรถเกี่ยวของเสี่ยในนะครับของเสี่ยในนะครับผมเป็นเกี่ยวข้าวใหญ่พี่น้องนะครับเกี่ยวข้าวใหญ่นะครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับเด้อคอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาเบิ่งนำคอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยคอมเมนต์มานำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่น้องในการทำคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่เป็นรถเป็นหน้าของพญเวียนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านก็สิบ่รู้จักดอกเนาะครับเนาะเพราะว่าออกอากาศก็สิเป็นมื้ออื่นครับออกอากาศมื้ออื่นในอัดเป็นคลิปไว้ซะก่อนอัดเป็นวิดีโอไว้ซะก่อนพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกับมื้ออื่นนะครับจะโหลดลงในคลิปในยูทูบเบอร์เป็นช่องยูทูบเบอร์เด้อพี่น้องฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านในยูทูบเบอร์แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถพี่น้องรีวิวรถรถเกี่ยวรถเกี่ยวคูโบต้าครับรถเกี่ยวคูโบต้ารุ่นใหม่ล่าสุดครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับพี่น้องอ้าวแปดนาทีกว่าคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใบประกวดบางดาวด้วยครับเด้อผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม